นะครับก็ขอโมทนาบุญกับคนที่สำเร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปการ ของพวกเราได้อนุโมทนาบุญกันเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีกัน ฟังธรรมแล้วก็พูดกันก็ถือว่าเรารับใช้ เป็นห้องน้ำขนาดกลาง ก็ดีครับ และสิ่งทั้งสามส่วน ที่เราได้ ร่วมกันอนุโมทนาบูรณะ พระจุฬามณี ว่าเป็น ก็ถือว่า ทำแล้วก็ การ เรื่องของ ร่วมกัน สร้างประสาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ถือว่า ของที่นายก ก็ ได้ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับท่านใด เราจะ อยากจะร่วมทำบุญ ได้ถวายน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และองค์ ของ เราทำได้หรือว่าท่านใดนะครับที่ได้ทำ ที่โมทนา จะเป็น นะครับ ก็ทำได้ เดินทางมาถึงท่าน ให้เรียบร้อยบุญกุศลก็จะเกิดกับเราครับ ว่าเราเชิญกับท่านสาธุชนได้เดินทางหรือว่ามาร่วมกันในการ บางครั้งครับก็ถือว่า ความดีด้วย ด้วยครับก็ถือว่าทุกท่านคนเรามีโอกาสเราก็แวะเวียนกันมาเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีกันด้วยเรานะ เป็นนะทุกท่านทุกคนนะครับการทำบุญเนี่ยบอกว่า เรามีน้อยเรามีได้เราก็ทำได้เรื่องน้ำพริกใส่ตู้แช่เนี่ย วันนี้เรามีน้อยเราก็เริ่มเติมไปเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะจะปล่อยให้ ม้าทำของเสื่อมขายนะครับถือว่าแยกกันไปนะเพราะฉะนั้นเราเติมไปเรื่อยๆจะเดินทางไหนบุญกุศลก็จะ หนุนนำให้เรานะครับปลอดภัยแคล้วคลาดกันดีถือว่าประสบแต่ความสุขความเจริญครับดังนั้นก็เรียนเชิญพี่น้องทั้งสาธุชนครับเราขึ้นมาบนศาลากลางเรียนกันก่อนก็ได้หรือว่าจะร่วมอนุโมทนากับเจ้าภาพคนหนึ่งคนใดก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ห้ามครับไม่กำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะก็ถือว่าพี่น้องทั้งสาธุชนเนี่ย มาร่วมกันในการทอดกฐินสามัคคีเนี่ย เราตั้งจิตตั้งใจมาอนุโมทนาบุญกันเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีกันนะต้องขออนุโมทนา และต้องขอขอบพระคุณบุญช่วยอำนวยเทศให้ประเสริฐสูงสักบุญรักษา อันแรกยศเพิ่มพูนพระบุญพา บุญนำหน้าแนวใจ ต้องขออนุโมทนาพี่น้องท่านสาธุชน ที่เดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ ร่วมกันในการ ออกโรงทานก็ดี หรือจะร่วมกันในการ ร่วมทำบุญพระสามัคคีก็ได้หรือจะเป็นผ้าป่าสามัคคีก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นบุญใหญ่นะอยากให้ทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันเป็นการอนุโมทนาบุญเป็นการเติมบุญเติมบารมีกันนะบุญเราทำแล้วเนี่ย ไม่มีใครแย่งของเราไปได้นะท่านนะถือว่าทุกท่านทุกคนนะเราตั้งจิตตั้งใจมาอนุโมทนาบุญกันเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดี และเป็นหมายที่ดีนะก็ขอเชิญเจริญศรัทธาพี่น้องท่านสาธุชน คนใจบุญในทุกท่านนะมาร่วมกันในวันนี้ครับก็ขอบุญบารมีขององค์หลวงพ่อ นายกโหสถ จงดลบัน